สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารัตพันธุกรรมก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี มีนนะครับผมในเดือนกันยายนพ.ศ. 2565 นะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับผม Knight of Swords หรืออัศวินถือดาบนะครับผมก็คนที่จับได้ไพ่ใบนี้ก็ ใจร้อนอารมณ์เป็นใหญ่นะครับผมแต่ว่าผมจะบอกว่าเริ่มจากพื้นดวงแล้วก็อดีตปัจจุบันอนาคตแล้วก็สรุปนะครับผม ก็ไพ่ใบนี้ นะครับผมแล้วก็ไพ่ใบนี้เนี่ยเราพูดจากพื้นดวงก่อนนะครับผมราศีมีนเนี่ยผมจะบอกว่า อารมณ์เป็นใหญ่เนี่ยคืออะไรผมจะบอกว่าราศีมีนเนี่ย เป็นคนที่จริงใจแล้วก็เป็นคนที่ friendly เป็นคนที่แบบว่า บางทีพูดอะไรเนี่ยมักจะไม่ค่อยปิดบังหรอกก็จะมีคนถามอะไรก็พูดไปหมด เป็นคนที่น่าคบหาคนหนึ่งเลย พอใครพูดใครถามอะไรเขาจะพูดออกไปด้วยความจริงใจพูดออกไปด้วยความ มิตรไมตรีมีน้ำใจแล้วก็อาชีพที่เหมาะสม ก็คืออาชีพ พวก consult พวกโค้ชพวกคนที่เป็นที่ปรึกษาเพราะว่าเขาเป็นคนที่มี sixth sense นะผมจะบอกที่ปรึกษาระดับสูงที่ปรึกษาโดยที่แบบว่าใช้อารมณ์ ในที่อย่าเข้าใจผิดอารมณ์ในที่นี่หมายถึงเขาเป็นคนที่แบบว่ารู้ไหมว่าการปรึกษาอะไรใหญ่ๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะใช้เหตุผลอะไรสักเท่าไหร่หรือปรึกษาอะไรสำคัญที่สำคัญคือความรู้สึกเขาต้องแน่นอนว่าเขาใช้ความรู้สึกเนี่ยแต่ต้องให้อารมณ์เขาอยู่ในอารมณ์สภาพที่คงที่เดี๋ยวผมจะค่อยๆขยาย คือหมายถึงว่าการที่คุณปรึกษาอะไรระดับมหภาคระดับที่ว่าใหญ่ๆเนี่ยผมจะบอกว่าบางทีมันออกมาจากการตัดสินใจโดยใช้สิ่งลี้ลับหรืออารมณ์ที่มั่นคง เพราะฉะนั้นถามว่าแม้แต่ เขาเรียกว่าราศีมีนจะเป็นคนที่ แบบว่า อารมณ์เป็นใหญ่เพราะฉะนั้นถามว่าคนที่จะ เป็นคนผู้บริหารหรือตัดสินอะไรโดยใช้อารมณ์หรือการคาดการณ์อนาคตหรืออาชีพหมอดู ที่เป็นราศีมีนเนี่ยผมจะบอกว่าบางทีคุณจะต้อง ใช้ สมาธิคุณต้องฝึกสมาธิแล้วก็ต้องปฏิบัติธรรม คุณถึงจะอยู่รอดได้เพราะไม่งั้นราศีมีนจะเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนตามอารมณ์แล้วก็อย่างหนึ่งคือปล่อยให้อารมณ์ขี่คุณได้ เพราะฉะนั้นราศีมีนที่ผมบอกไงเป็นพระเป็นนักบวชเป็นหมอดูเป็น fortune teller เป็นพวก เน็ตไอดอลศิลปิน เป็นนักเขียนนิยายเพราะเป็นคนที่มีไอเดียที่ดีเป็นคนที่มีจินตนาการสูงส่งเป็นคนที่พูดตรงๆมโนก็เก่งเป็นคนที่มีความไอเดียประเจิดประเจ้อ เพราะฉะนั้นถามว่าอาชีพเกี่ยวกับการใช้อารมณ์ความรู้สึกแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการจินตนาการ พวกที่เกี่ยวกับอารมณ์ธาตุหยิน ของเขาเนี่ยจะดีมากๆเพราะฉะนั้นอาชีพพวกนี้มันเกิดขึ้นกับผู้หญิงหลายๆคนเพราะฉะนั้นราศีมีนที่เป็นผู้หญิงก็จะดีมากๆผู้ชายที่อารมณ์เหมือนผู้หญิงผู้ส่วนใหญ่ราศีมีนถ้าเกิดมีนจัดๆเนี่ยผู้ชายจะเหมือนผู้หญิง นะครับผม เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จึงบอก ส่วนเสียของชาวราศีมีนบางทีมันก็ได้ไพ่ส่วนเสียนะ ก็บอกว่าราศีมีนเนี่ย ตามใจอารมณ์ ตามใจอารมณ์เพราะเห็นนะอารมณ์พัดกรรโชกเหมือนพายุเลย กรรโชกเหมือนพายุเลย เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จึงตอบอะไรได้ไม่มากสำหรับเรื่องอารมณ์แต่ผมก็ขยายเองแหละเพราะฉะนั้นวันนี้ผมพูดมาเยอะนะสำหรับเรื่องอารมณ์ของชาวราศีมีนแล้วก็สิ่งที่เสียคุณไปแก้อย่างเดียวสำหรับชาวราศีมีนคือฝึกสมาธิ ถ้าฝึกไม่ได้บางทีก็อย่างเช่นคุณนั่งสมาธิไม่ได้ก็ไปเดินจงกรมสำหรับคนที่เป็น hyper หรือบางทีคนที่ควบคุมอารมณ์ด้วยการสวดมนต์ด้วยการนั่งสมาธิไม่ได้ก็สวดมนต์บางคนทำอะไรไม่ได้เลยสำหรับการทำสิ่งพวกนี้ ผมแนะนำให้คุณไปต่อโมเดลการต่อโมเดลหรือการจัดดอกไม้หรือการทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่คุณชอบ นั่นแหละคือการฝึกสมาธิอย่างหนึ่ง ให้ใจมันจดจ่ออยู่กับอะไรสักอย่างที่คุณชอบก็ได้หรือว่าคุณยังไงก็ได้เพราะว่าถ้าคุณนั่งสมาธิบางคนเป็นเหน็บชาก็มีเหมือนกันนะครับผม ไพ่ใบนี้อดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไร ผมจะบอกว่าอดีตที่ผ่านมาสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะผมจะบอกว่าที่ผ่านมาชีวิตของคุณเหมือนลมกรรโชก ที่ผ่านมาเมื่อ3เดือนที่แล้วหรือว่าจะ5เดือนที่แล้วถ้าคุณยังผมจะบอกว่าถ้าคุณยังไม่ฝึกสมาธิถ้ายังไม่บรรลุถึงจุดจุดหนึ่ง ที่คุณจะควบคุมอารมณ์คุณได้อารมณ์คุณก็จะเป็นแบบนี้มาตลอด อดีตที่ผ่านมาแล้วค่อนข้างที่จะชัวร์ด้วยอารมณ์คุณจะกรรโชกไปกรรโชกมาเช่นมีบางคนพูดถึงคุณว่า ในทางที่ดีหรือนินทาคุณในทางที่เสียหรือแฟนคุณทิ้งสมมุตินะถ้าแฟนคุณทิ้งหรืออะไรต่างๆที่เล้าอารมณ์คุณบางทีอารมณ์คุณก็ไปมาไปมาไปมาบางคนใจร้อนไปกระแทกแดกดันเขาด่าสวนกลับหรืออะไรอย่างนี้นี่คือข้อเสีย ข้อเสียล้วนๆเลยเพราะฉะนั้นถามว่าข้อดีมันมีเยอะเช่นเป็นคนจริงใจเป็นคนที่พูดให้กำลังใจคนอื่นได้ดีแต่มันมีข้อเสียก็คือตรงนี้นะครับผม ต่อไปคือไพ่ปัจจุบันไพ่ปัจจุบันเนี่ยนั่นคืออดีตแต่ปัจจุบัน เนี่ยเริ่มตั้งตนได้แล้วบางคนที่เป็นราศีมีนที่ฝึกธรรมะ หลายคนนะเริ่มตั้งหลักได้แล้วเช่นอารมณ์ของคุณเริ่มมั่นคงขึ้น อารมณ์ของคุณเริ่มมั่นคงขึ้นได้แล้วนะแล้วก็สามารถที่จะ ต่อสู้กับสิ่งต่างๆได้ที่เป็นอารมณ์เราเพราะบางคนที่เป็นราศีมีนที่บางคนอารมณ์อ่อนไหวมากบางคนพูดกระแทกแดกดันอะไรมาก็ร้องไห้ได้เลยนะบางคนอาจถึงขนาดกวีกวาดก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ผมจะบอกว่ามันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกคนบางคนฝึกจิตใจมาอดทนตอบเขากลับไปก็มีเหมือนกันบางคนนิ่งถึงขนาดไม่ตอบเขากลับไปให้เขารับกรรมเองก็มีเหมือนกัน หรือบางคนเป็นคนที่อะไรก็หลั่นล้าเฉยๆช้าๆได้จะยิ่งดี นะครับผมเพราะไม่ตามใจอารมณ์ตัวเองแล้ว นะครับผมการตามใจอารมณ์ตัวเองบางทีไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการโมโหอย่างเดียวแต่ตามใจอารมณ์มันหมายถึงอะไรเช่นคุณจะกิน ข้าวจานหนึ่ง โอ้โหมันเยิ้มเลยแต่คุณบอกว่าคุณชอบกินแต่ว่าคุณต้องห้ามอารมณ์ไม่ได้ว่าคุณไม่กิน ถ้าคุณกินมันคุณจะอ้วน คุณต้องรู้ให้ได้ว่าถ้าคุณกินมันคุณจะเป็นโรคเบาหวานเนี่ยแหละคุณต้องห้ามให้ได้ เนี่ยแหละคือคุณตามใจอารมณ์แล้วแต่ถ้าคุณห้ามได้คือคุณควบคุมตัวเองได้แล้วคุณจะบรรลุผมบอกว่าถ้าคุณห้ามตัวเองได้อย่างนึงเนี่ยเท่ากับคุณบรรลุไปได้อีกหนึ่งอย่าง ได้อย่างนึงคือจิตใจคุณจะสูงขึ้นแล้วคุณจะสามารถควบคุมอะไรได้มากขึ้นนะครับผม และไพ่ใบนี้เห็นนะไพ่ใบนี้คือความก้าวหน้าราศีมีหลายคนผมจะบอกว่าเฉพาะคนที่ฝึกเท่านั้นนะ ถามว่าบางคนบอกว่าอ้าวฝึกแต่ฉันไม่เจริญมันต้องมีความเจริญก้าวหน้าในระดับหนึ่งและเห็นไหมไพ่มันถึงบอกนะว่ามันก้าวหน้าขึ้นมาในระดับหนึ่งในระดับใดระดับหนึ่งแล้วเพราะคุณเริ่มฝึกคุณเริ่มทำอะไรผมจะบอกว่า คนที่ฝึกอ่ะมันเริ่มเห็นความก้าวหน้าแล้ว เพราะว่าไพ่มันเป็นไพ่ไม้เท้าปักหลักขึ้นมา บางคนอาจจะเริ่มต้นฝึกหรือบางคนใบนี้คือผลิดอกออกใบบางคนได้เริ่มเห็นผลว่าเฮ้ยการฝึกของคุณเริ่มเห็นผลแล้ว ยกเว้นคนที่ยังไม่ฝึก คนที่ยังไม่ฝึกบางคนก็อาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันสำหรับชาวราศีมีนในเรื่องอื่นนะ ก็คือเริ่มตั้งต้นหรือเริ่มทำธุรกิจหรือเริ่มทำอะไรบางทีมันก็อาจจะมีเห็นผลได้หลายอย่าง ส่วนต่อไป ไพ่ใบนี้คือการฝึกตัดสินใจคืออนาคตผมจะบอกว่าบางคนที่เป็นชาวราศีมีนในอนาคตเนี่ยผมจะว่าหนีไม่พ้นการตัดสินใจคุณอาจจะต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่สำคัญสำคัญในอนาคตก็ได้และอย่างหนึ่งคือคนที่ราศีมีนเนี่ยที่ไม่เคยตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญเลยตามใจอารมณ์ตลอด คุณจะมีโอกาสได้ตัดสินใจมันแล้วแต่คนด้วยนะบางคนเริ่มฝึกบางคนไม่เริ่ม หรือบางคนอายุเท่านี้บางคนอายุเท่านั้น นี่คือการทำนายราศีมีนโดยรวมแสดงว่าในอนาคตราศีมีนต้องตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญถ้าคนที่ตัดสินใจอะไรสำคัญให้กับบริษัท คุณจะได้ตัดสินใจ อะไรที่สำคัญขึ้นหรือบางคนอาจจะตัดสินใจทางเลือกให้กับชีวิตเลยก็ได้เช่นฉันจะออกจากบริษัทดีไหม ฉันจะทำงานประจำต่อไปดีไหม อะไรประมาณพวกนี้หรือว่าฉันจะมาทำธุรกิจส่วนตัวอะไรมันต้องตัดสินใจอะไรของตัวเองอะหรือบางทีได้ตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญหรือตัดสินใจให้กับผู้อื่นตัดสินใจเรื่องเกี่ยวกับเงินจำนวนมหาศาล ซึ่งเป็นทางเลือกที่ลำบากแต่คุณจะได้รับชัยชนะในที่สุด ต่อไปไพ่ช่วงนี้ ไม่ใช่ไพ่ช่วงนี้ไพ่สรุปผมจะว่าช่วงนี้คุณทะเลาะแย่ คือมันจะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นไม่ว่าทะเลาะกับตัวเองทะเลาะกับตัวเองนี่คือหมายถึงว่าฟังเสียงภายในตัวเองแล้วเกิดการทะเลาะอันนี้คงรู้คงเข้าใจนะว่าคุณทะเลาะกับตัวเองบางทีก็สับสนกับตัวเอง อีกอย่างหนึ่งคือทะเลาะกับผู้อื่นคือเป็นไปได้ว่าคนที่ทะเลาะกับตัวเองบ่อยๆจะมีสิทธิ์ทะเลาะกับผู้อื่นได้เช่นกัน แล้วพอทะเลาะกับผู้อื่นบ่อยๆก็ต้องมาทะเลาะกับตัวเองเพราะฉะนั้นคุณจึงหนีไม่พ้นการทะเลาะ ไพ่อย่างนี้จึงทะเลาะกับทั้งตัวเองและทะเลาะกับผู้อื่น ในช่วงนี้ถ้าคนที่ฝึกมาก็จะ ลดเรื่องดวงแล้วคนจะบอกว่าวิธีการแก้ดวงมีอยู่หนึ่งอย่างนะมันยังมีอีกหลายอย่าง ยกเว้นไอ้พวกสะเดาะคงสะเดาะเคราะห์ คือการฝึกจิตใจ พวกนี้บางทีคุณเจอดวงร้ายๆดวงอะไรเนี่ยบางทีมันจะฝึกไปได้บางทีมันจะผ่านไปได้บางทีอาจจะแทบไม่ได้รับเลยก็ได้สำหรับดวงร้ายๆคือการฝึกจิตใจตัวเองพูดง่ายๆคือธรรมะนะครับผมจบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีมีนในเดือน กันยายนพ.ศ. 2565 เพียงเท่านี้ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช226ใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผมดูอย่างมืออาชีพนะครับผมดู ลายมือพี่ซี ธารัช226ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม วิธีการสอบถามเข้ามาก็สอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูเข้ามาผมจะส่งรายละเอียดไปให้คุณนะครับผมสอบถามรายละเอียดสอบถามทักรายละเอียดสอบถามค่าครูลายมือพี่ซีสอบถามเข้ามาผมส่งรายละเอียดไปให้นะครับผมดูอย่างใดอย่างหนึ่งหรือจะดู2อย่างก็ได้นะครับผม เวลาสอบถามเข้ามาก็ประมาณนี้นะครับผม LINE ID tharush256หรือจะสอบถามเข้ามาทาง Line Official Account ก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม Line Official Account ก็เวลาสอบถามค่าครู Line Official Account หรือยังไงก็สอบถามเข้ามานะครับผม Line Official Account ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ฝากกดติดตาม Line Official Account ด้วยนะครับผม ก็กดเป็นเพื่อน Line Official Account นะครับผมแล้วก็ช่องทางใหม่ที่ผมมีก็คือ Line Official Account นะครับผมก็ฝาก กดติดตามกดเป็นเพื่อน Line Official Account ใน Line Official Account นะครับผม ดูผ่านทาง Line Official Account เป็นช่องทางสำรองแต่ต่อไปผมจะเริ่มดูทาง Line Official Account มากขึ้นก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วส่วนช่องทาง Line ยังเป็นช่องทางหลักอยู่ Line ID tharush256 นะครับผม ก็แต่ต่อไปก็ เราก็ประมาณนี้นะครับผม ก็นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์นะครับผมแล้วส่วนดูทางออนไลน์เนี่ยก็เราจะดูผ่านทางโทรไลน์นะครับผมทั้ง Line Official Account หรือว่าทาง Line ID เลยนะครับผมดูผ่านทางโทรไลน์แล้วส่วนนี่ครับ ไม้ประคำไอ้ไม้กำไลไม้พยางยิ้วดำสรรพมงคลนะครับผมก็ใครที่ต้องการสั่งซื้อหรือว่ายังไงก็นี่ครับมันผลับเลยนะครับผมอันนี้ไม่ใช่มันมือนะครับผมอันนี้เป็นมันจากไม้นะครับผมเป็นมันเงาจากไม้นะครับผมไม้พยางยิ้วดำสรรพมงคลเป็นไม้ที่สักยันต์ จากต่างๆทั่วประเทศนะครับผม ไม้สักยันต์ต่างๆทั่วประเทศนี่ครับก็มียันสักทองนะครับผมสักด้วยทอง นะครับผมเนี่ยทั่วประเทศก็ตอนสั่งซื้อได้ทาง Line Official Account หรือว่าทาง Line ID ก็ได้นะครับผมสั่งมา2ช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับผมจะแคปหน้าจอส่งมาก็ได้แล้วก็สอบถามราคานะครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็ ไม้พญางิ้วดำเนี่ยเป็นไม้ที่หายากมากขึ้นทุกทีทุกทีแล้ว แล้วก็เป็นของทนสิทธิ์ซึ่งไม่ต้องปลุกเสกใดๆเลยนะครับผมก็มีของเป็นของทนสิทธิ์อยู่แล้ว ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเกี่ยวกับโชคลาภแล้วก็เกี่ยวข้องกับ มหานิเมตตามหานิยม เกี่ยวกับแคล้วคลาด แล้วก็เกี่ยวกับเงินทองการค้าขายด้วยนะครับผมก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมก็ ผมยังมีของมงคลของศักดิ์สิทธิ์อื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นสะเก็ดดาวเป็นของที่เกี่ยวข้องกับไม้อื่นๆ จันหอมไม้พยุงจะเป็นสักยันต์พวกนี้ก็ได้ก็สอบถามมาได้เดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูว่าสนใจแบบไหน หรือจะไปถ่ายหรือจะไป ติดตามช่องทางอื่นๆของผมแล้วก็ส่งรูปมาว่าสนใจวัตถุมงคลแบบไหนมีเพชรหน้าทั่งมีอะไรต่างๆก็บอกอันนี้นะครับผม มีวิธีหนึ่งคือดูลายมือวิซีของตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบทั้งหมดที่สำนักงานก็ขอ location ของที่อยู่ที่สำนักงานมาได้แบบ VIP นะครับผมกับแบบธรรมดาที่สำนักงานลายมือพี่ซีจำกัดไว้ที่1 ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานนะครับผม ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดสิ่งดีๆอีกมากมายนะครับผมก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้เขาได้รับสิ่งดีๆก็กดแชร์ไปเยอะๆเพื่อไม่ให้เพื่อนของคุณแฟนของคุณญาติของคุณพ่อแม่ของคุณได้รับสิ่งดีๆก็ไม่พลาดสิ่งดีๆนะครับผมก็ฝากกดแชร์ไปเยอะๆนะครับผมฝากกดติดตามกด subscribe นะครับผมวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ